สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Zodiac ตามล่ารหัสฆ่าฆาตกรอำมหิต จะระทึกแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับ Zodiac หนังในปี 2007 กำกับโดยดาวิดฟินเชอร์ และดาวนักแสดงอย่างเจค จิลเลฮาน มาร์ค รัฟฟาโล และโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ เมื่อนักวาดการ์ตูนต้องมาไล่ล่าตามหาฆาตกรต่อเนื่องที่ฉลาดที่สุด ที่ชื่อว่า Zodiac Killer หรือฆาตกรจักรราศี ซึ่งเรื่องนี้สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงในประเทศอเมริการาวๆค.ศ. 1960 ดูหนังที่เราสปอยแบบไม่มีโฆษณาเว็บพนันให้รกหูรกตาได้ที่ดูหนัง-ฟรี.com เริ่มต้นเรื่องจากคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ออกไปเดทกันปกติตอนกลางคืน ทั้งคู่ก็ขับรถไปยังที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย ทั้งคู่ได้คุยกันสักพักหนึ่ง ก็มีรถคันหนึ่งขับมาจอดอยู่ข้างหลังพวกเขา ทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ทว่ารถคันนั้นกลับมาจอดจี้ท้ายรถของพวกเขา แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาและยิงใส่พวกเขาไม่ยั้ง ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตทันที แล้วก็ขับรถออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พร้อมกับโทรไปแจ้งตำรวจ แต่ทว่าโชคดีที่ฝ่ายชายรอดชีวิตมาได้ 4 สัปดาห์ต่อมา ฆาตกรคนนั้นได้ส่งจดหมายไปที่สำนักพิมพ์ที่พระเอกของเราโรเบิร์ต ฆาตกรได้เขียนจดหมายมาว่า เขาเป็นคนฆ่าคู่รักวัยรุ่นในวันคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้ว และผู้หญิงอีกคนหนึ่งเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเขา เขาจะให้ข้อมูลที่มีแค่เขาและตำรวจที่รู้ และเขาจะไม่เปิดเผยตัวตน ทุกคนจะรู้จักเขาในนาม Zodiac Killer หรือฆาตกรจักรราศี เขาต้องการให้ทางสำนักพิมพ์นั้นพิมพ์รหัสมอร์สลงหน้าหนังสือพิมพ์ และรหัสนี้คือการยืนยันตัวตนของเขา ถ้าหากสำนักพิมพ์ไม่ลงรหัสนี้ภายในวันศุกร์ เขาจะไล่ฆ่าผู้คนให้ครบ 12 คนภายในวันเสาร์และวันอาทิตย์ตอนกลางคืน และรหัสมอร์สก็ได้มาพร้อมกับจดหมายฉบับนั้น และดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสามารถตีความหมายของรหัสนั้นได้ บรรณาธิการหรือบก.ได้ส่งเรื่องนี้ต่อให้พอลที่เขาเป็นคนรับผิดชอบเรื่องข่าวอาชญากรรม พอลก็ได้โทรไปหาตำรวจ และก็ได้รู้ข้อมูลว่าในจดหมายฉบับนั้นคือเรื่องจริง โรเบิร์ตก็ได้แอบจดรหัสลับนั้นเอาไว้ แต่เขาก็ไม่สามารถไขรหัสลับนั้นได้ จากนั้นทางสำนักพิมพ์ก็ได้ลงข่าวเกี่ยวกับรหัสลับนั้น 3 วันต่อมาก็มีคนสามารถแก้รหัสลับนั้นได้ โดยเนื้อหาก็มีประมาณว่าเขาชอบฆ่าคนเพราะว่ามันสนุกดี มันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เขาคิดว่าถ้าเขาฆ่าคนมากเท่าไหร่ เขาก็จะได้ขึ้นสวรรค์ และคนที่ถูกเขาฆ่านั้นก็จะมาเป็นทาสรับใช้ของเขา และฆาตกรก็ได้ส่งจดหมายมาอีกฉบับ พร้อมกับบอกข้อมูลการฆาตกรรม และครั้งนี้เขาได้เปิดเผยชื่อของเขา โดยใช้ชื่อว่า Zodiac Killer หรือฆาตกรจากราศี 1 เดือนครึ่งต่อมา ได้มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งไปเดทกันที่ทะเลสาบแห่งหนึ่ง และก็มีชายน่าสงสัยเดินตรงเข้ามาที่พวกเขา พร้อมกับถือปืนไว้ และบอกให้ผู้หญิงมัดเชือกผู้ชายเอาไว้ ส่วนฆาตกรก็ได้เอาเชือกมามัดผู้หญิงต่อ ก่อนที่ฆาตกรคนนั้นจะเอามีดมาแทงไม่ยั้งจนภรรยาของเขาเสียชีวิต ส่วนสามีโชคดีที่รอดมาได้ หลังจากนั้นฆาตกรก็ได้เขียนข้อมูล วัน และเวลา และอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำร้ายเอาไว้บนรถของสามีภรรยาคู่นั้น พร้อมกับโทรไปแจ้งตำรวจเอาไว้ ทางด้านของโรเบิร์ตก็เริ่มศึกษาข้อมูลของฆาตกรจากราศีมากยิ่งขึ้น ทำให้เขานึกถึงอะไรบางอย่าง เขาจึงไปหยิบหนังสือมาดู แล้วก็พบว่าเนื้อหาของรหัสมอร์สนั้น มาจากประโยคหนังเรื่องหนึ่ง และนั่นก็ทำให้เขาคิดว่าฆาตกรคนนี้คลั่งไคล้ในหนังเรื่องนี้อย่างมาก 2 สัปดาห์ต่อมา ก็มีเหยื่อที่ถูกฆ่าอีกหนึ่งคน ซึ่งเขาก็คือคนขับรถแท็กซี่ ระหว่างที่เขากำลังไปส่งผู้โดยสารคนหนึ่ง และเขาก็ถูกยิงทิ้งโดยผู้โดยสารคนนั้น และผู้โดยสารคนนั้นก็คือฆาตกรจากราศีนั่นเอง ฆาตกรคนนั้นก็ได้โทรไปแจ้งตำรวจอีกครั้ง และตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้สืบคดีนี้ก็คือเดฟ เดฟก็ได้รีบไปที่เกิดเหตุ และได้ทำการตรวจดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือเด็กตัวเล็กๆ ซึ่งเด็กก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง 3 วันต่อมา ก็มีจดหมายมาหาสำนักพิมพ์อีกครั้ง โดยมีเนื้อหาว่า เขาเป็นฆาตกรจากราศี และเขาเป็นคนฆ่าคนขับแท็กซี่ พร้อมกับส่งผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนเลือดมาให้ และช่วงสุดท้ายของจดหมาย เขาก็ขู่จะฆ่าเด็กนักเรียน หลังจากนั้นทางตำรวจก็เริ่มสืบคดีขึ้น จนพบว่ามีรอยนิ้วมือและรอยเท้าในบริเวณจุดเกิดเหตุ แต่ทว่ารอยนิ้วมือเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในทะเบียนประวัติ นั่นทำให้พวกเขาหมดหนทาง 2 วันต่อมาฆาตกรก็ได้โทรเข้ามาให้สัมภาษณ์กลางรายการ และเขาก็บอกให้เรียกเขาว่าแซม เขาบอกว่าเขามีอาการปวดหัว และการฆ่าคนนั้นสามารถรักษาอาการปวดหัวได้ พอคุยกันได้สักพักหนึ่งสายก็ตัดไป เพราะฆาตกรไม่ต้องการให้ตำรวจสืบหาตำแหน่งของเขาได้ เมื่อสัมภาษณ์ไปได้สักพักก็มีเสียงกรีดร้องขึ้น ทางนักข่าวกับหมอก็ได้ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แซมได้บอกว่าผมปวดหัวมาก ผมจะฆ่าเด็กพวกนั้น ผมไม่ไหวแล้ว และหมอก็ได้ขอนัดพบกับแซมที่ร้านกาแฟเพื่อจะช่วยรักษาเขา หลังจากนั้นตำรวจก็มีการตรวจสอบเสียงของฆาตกร และทำให้รู้ว่าเสียงที่โทรเข้ามาในรายการนั้น ไม่ใช่เสียงของฆาตกรจริงๆ 2 อาทิตย์ต่อมา จดหมายก็ได้ส่งมาอีกครั้ง โดยฆาตกรได้บอกว่าเขาสนุกมากที่ได้ปั่นหัวตำรวจเล่น พร้อมกับส่งรหัสมอสมาให้ไขปริศนาอีก ด้านโรเบิร์ตก็ได้รู้วิธีแกะรหัสลับแล้ว มันคือรหัสลับที่ฆาตกรเอามาจากอักษรของราศี ผ่านไป1 เดือนครึ่ง คดีฆาตกรรมก็เกิดขึ้นอีกครั้ง และฆาตกรก็ได้ส่งจดหมายไปหาคุณหมอ พร้อมกับผ้าของเหยื่อที่เปื้อนเลือด และบอกว่าจะทำการฆ่าเหยื่อรายที่ 9 และ 10 ต่อ ทางด้านตำรวจก็ไม่สามารถสืบหาหลักฐานเพิ่มเติมได้เลย ผ่านไป2 เดือนครึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถอยู่กับลูกสาวของเธอ และระหว่างทางก็มีรถบีบแตรใส่เธอทำให้เธอเกิดอาการสงสัยจึงจอดรถ ชายคนนั้นก็ได้มาที่รถและบอกว่าล้อรถของเธอนั้นมันหลวม และเขาจะอาสาช่วยเธอ จากนั้นเธอก็ขับไปได้สักพัก ล้อรถของเธอก็หลุดไปทำให้เธอต้องขึ้นรถไปกับฆาตกรจากราศี และเขาก็ได้บอกกับเธอว่าก่อนที่ฉันจะฆ่าเธอ ฉันจะให้โอกาสเธอโยนลูกออกไปจากรถ และภาพก็ตัดมาที่เธอกับลูกนั้นรอดชีวิต หลังจากวันนั้นคดีฆาตกรรมก็เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาตำรวจก็ได้รวบรวมหลักฐานและพบกับผู้ต้องสงสัย แต่ทว่าผู้ต้องสงสัยนั้นมีเยอะมาก และพวกเขาก็ได้เริ่มสืบสวนไปทีละคน 8 เดือนต่อมา เขาก็ได้พบผู้ต้องสงสัยที่ดูน่าสงสัยที่สุดชื่อว่าลี เพื่อนร่วมงานของเขาได้แจ้งตำรวจว่าเขาดูมีนิสัยคล้ายกับฆาตกร และลีมีลายนิ้วมือที่คล้ายกับลายมือของฆาตกรจากราศี และมีนาฬิกาที่มีโลโก้เป็นจักรราศี แต่เขาก็ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็น และทางตำรวจก็มีหลักฐานไม่มากพอที่จะบอกว่าเขาเป็นฆาตกร เขาจึงถูกปล่อยตัวไป แต่เดฟก็ไม่เชื่อ และได้ไปหาพี่ชายของลีเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม และก็ได้พบว่าในจดหมายที่ฆาตกรส่งมา เขาเคยเขียนคำว่าคริสต์มาสและมีตัว S 2 ตัว ที่คล้ายกับลี ที่เคยเขียนจดหมายถึงพี่ชายของเขา และมีตัว S 2 ตัวเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงส่งให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจลายนิ้วมือของเขา เพื่อเทียบกับจดหมายของฆาตกร กลับกลายเป็นว่าลายมือนั้นแค่คล้ายคลึงกัน 1 ปีผ่านไป เดฟก็ยังคงสงสัยลีที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย และได้ออกหมายค้นบ้านของเขา แล้วก็พบกับปืนเป็นจำนวนมาก และถุงมือที่คล้ายกับคดีของคนขับแท็กซี่ แต่ทว่าเมื่อเอาไปตรวจสอบ ทั้งกระสุนปืน ลายมือ และรอยนิ้วมือ ก็ไม่ใช่ฆาตกรจากราศี ทางตำรวจก็เริ่มที่จะหมดไฟ เพราะไม่มีความคืบหน้าทางคดีเลย และทางฆาตกรก็ไม่ได้ส่งจดหมายมาอีกเลย 4 ปีต่อมา ฆาตกรก็ยังคงลอยนวล แล้วก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย ทางด้านโรเบิร์ตก็ยังไม่ลดละความพยายาม และหาข้อมูลของฆาตกรทุกอย่าง และเขาได้ติดต่อกับเดฟและโชว์หลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับคนร้าย โรเบิร์ตก็ได้บอกว่าฆาตกรน่าจะเคยเป็นทหารมาก่อน เดฟก็ได้บอกแหล่งข้อมูลให้กับโรเบิร์ต แล้วโรเบิร์ตได้อ่านข้อมูลคดีฆาตกรรมของฆาตกรจากราศี เขาก็พบหลักฐานอย่างหนึ่งที่ฆาตกรจากราศีต้องฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง เนื่องจากวันนั้นเป็นวันเกิดของเขา มีอยู่วันหนึ่งสายโทรศัพท์ก็เข้ามาหาโรเบิร์ต แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร โรเบิร์ตก็รู้ว่าสายนั้นอาจจะเป็นฆาตกรจากราศีนั่นเอง หลายวันต่อมาจดหมายก็ได้ถูกส่งมาอีกครั้ง และลายมือนั้นก็คล้ายคลึงกับเดฟทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วก็มีสายโทรมาหาโรเบิร์ตและบอกเขาว่าเขารู้ว่าฆาตกรเป็นใคร และฆาตกรเป็นคนคลั่งไคล้ในหนังและเลียนแบบการฆาตกรรมมาจากในหนัง เขาก็ได้บอกว่าเขาชื่อบ๊อบ และเพื่อนของเขาที่เป็นฆาตกรนั้นชื่อริกมาเชล โรเบิร์ตก็ได้ไปพบกับบ๊อบ แต่เขาก็พบว่าลายนิ้วมือของบ๊อบนั้นคล้ายกับลายนิ้วมือของฆาตกรมาก หลังจากนั้นโรเบิร์ตก็ได้ไปพบกับเพื่อนของเหยื่อในคดีฆาตกรรม และเพื่อนของเหยื่อก็ได้เล่าให้ฟังว่า แฟนเก่าของเหยื่อที่มีชื่อว่าดาลิน ได้ฆ่าคนตายในตอนที่เขาเป็นทหาร โรเบิร์ตก็ได้ถามว่าฆาตกรคนนั้นชื่อริกมาเชลใช่ไหม แต่เธอก็บอกว่าไม่ใช่ และแฟนเก่าของเหยื่อชื่อลี และวันเกิดของลีก็คือวันที่ 18 ธันวาคม ตรงกับสิ่งที่ฆาตกรเคยบอกไว้ โรเบิร์ตได้ยินอย่างนั้นก็รีบตรงไปที่สถานีตำรวจ และตำรวจก็ได้ถามโรเบิร์ตว่ามาตามหาคนที่ชื่อลีใช่ไหม พร้อมทั้งบอกอีกว่าลีเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด แต่พวกเขากลับไม่มีหลักฐานในการจับกุม หลังจากนั้นตำรวจก็ได้พาผู้ชายคนแรกที่ถูกยิงมาดูรูปว่าคนร้ายคือใคร เดือนต่อมาโรเบิร์ตก็ได้ตัดสินใจไปที่ทำงานของลี และเมื่อทั้งสองเจอหน้ากัน โรเบิร์ตก็รู้ได้ทันทีว่าลีนั้นคือฆาตกรจากราศี 7 ปีต่อมา หนังสือของโรเบิร์ตก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทำให้คดีฆาตกรจากราศีถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง และทางตำรวจก็ได้สืบสวนเหยื่อที่รอดชีวิตให้ทำการชี้ตัวคนร้าย และชายคนนี้ก็ได้ชี้ไปที่รูปของลีอย่างไม่ลังเล ทำให้ตำรวจได้นำลีมาสืบสวนอีกครั้ง แต่ทว่า1 อาทิตย์ก่อนสืบสวน ลีก็หัวใจวายจนเสียชีวิต และในปี 2002 คดีก็ถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้ง และ DNA หลักฐานต่างๆ ก็ไม่ตรงกับลีเลย สรุปแล้วฆาตกรก็ยังเป็นปริศนาอยู่ และหลักฐานต่างๆ ที่ตำรวจมีก็ไม่มากพอที่จะชี้ตัวคนร้ายได้ ทำให้ฆาตกรจากราศีได้รับการยกย่องว่าเป็นฆาตกรที่ฉลาดที่สุด เพราะเขาได้ส่งจดหมายและคำใบ้ต่างๆ ไปให้ตำรวจ และคนที่สามารถไขปริศนาได้นั้น ก็คือโรเบิร์ตนั่นเองครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะครับ